พรุ่งนี้คิวดาราปอรับทราบข้อกล่าวหาฟอกเงินคดี Forex ทรี ดี อีกสามรายยังปฏิเสธ พรุ่งนี้คิวดาราปอรับทราบข้อหาฟอกเงินคดี Forex ทรี ดี อีกสามรายยังปฏิเสธหลังเข้ารับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้ส่วนผู้ต้องสงสัยอีกหกคนนัดเข้ามา สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตุลา จากกรณีที่คณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษออกหมายเรียกผู้มีส่วนร่วมในการกระทำความผิด คดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี จำนวนหกรายเป็นล็อตที่สองในกลุ่ม ดี เจ แมน ดี เจ ใบเตยเข้ารับทราบสามข้อกล่าวหาคือร่วมกันฉ้อโกงประชาชนร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและผิด ตามพรบคอมพิวเตอร์ในวันที่สี่ที่ห้าตุลาหกห้าหลังจากรวบรวมพยานหลักฐานปรากฏว่ามีส่วนร่วมกันกระทำความผิดกับผู้บริหาร เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่สี่ตุลาหกห้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ นายฉัตรชัยหรือเสือขชทินนายทีพัสกรหรือนายมาร์คกำวังตะโกนางสาวสุธิดาคุณโนผู้ต้องหาในคดี Forex ทรี ดี เดินทางติดต่อเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาที่กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบโดยแยกสอบปากคำเป็นรายบุคคล ด้านร้อยตำรวจเอกวิษณุฉิมตระกูลผอ.กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ เปิดเผยว่าเบื้องต้นในวันนี้มีเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาสามรายส่วนอีกหนึ่งรายได้แจ้งขอเลื่อนนัดหมายกับพนักงานสอบสวนออกไปก่อน ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีภายหลังเข้าพบพนักงานสอบสวนคดีพิเศษเสร็จสิ้นทั้งสามรายผู้สื่อข่าวสอบถามนายฉัตรชัยพร้อมเผยว่าเดินทาง มาพบพนักงานสอบสวนคดีพิเศษและปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาทั้งสามรายส่วนรายละเอียดไม่ขอเปิดเผยเพราะจะกระทบต่อรูปคดีและจะชี้แจงเป็นเอกสารเพิ่มเติมอีกครั้งภายในวันที่สิบเก้าตุลาคมนอกจากนี้ยังระบุว่าไม่เคยเข้าเยี่ยมหรือติดต่อกับนายอภิรักษ์โกธิภายในเรือนจำรวมทั้งพิงกี้สาวิกาชัยเดชแต่อย่างใดทั้งนี้ยังยืนยันว่าไม่เคยข่มขู่ใครรายงานข่าวระบุว่าสำหรับสามผู้สา สำหรับผู้ต้องหาทั้งสามคน ถูกแจ้งข้อกล่าวหาสามข้อหาประกอบด้วย ความผิดฐานกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนหรือแชร์ลูกโซ่ความผิดร่วมกันฉ้อโกงประชาชนหรือความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ กรณีนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนโดยได้นัดเข้าให้ปากคำอีกครั้งวันที่สิบเก้าตุลาคมนี้ ขณะที่ผู้ต้องหาอีกรายเลื่อนนัดเข้ารับทราบข้อกล่าวหาไปก่อน เป็นวันที่ สิบสอง ตุลาคม ส่วนวันที่ ห้า ตุลาคม พนักงานสอบสวนคดีพิเศษนัดอีกสองคน เข้ารับทราบข้อกล่าวหาในความผิดเดียวกัน รวมทั้งจะมีดาราปอเข้ารับทราบข้อกล่าวหาในฐานความผิดฟอกเงิน กรณีเกี่ยวข้องกับรถยนต์หรูแอสตันมาตินที่ถูก ดี เอส ไอ ตาม ตรวจยึดได้ที่บ้านพักที่จังหวัดราชบุรี เมื่อปี สองห้าหกสาม ด้วย ส่วนผู้ต้องสงสัยอีก หก คนชุดสุดท้ายเจ้าหน้าที่นัดเข้ามาวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง ตุลาคมนี้ก็ต้องบอกนะครับ นี่ก็คือเป็นความคืบหน้านะครับของคดี Forex ทรี ดี นะครับ ก็เรียกผู้ต้องสงสัยเข้ามาพบเรื่อยๆ ก็ต้องรอติดตามนะครับว่าคดีนี้สุดท้ายแล้วนะครับ จะมีใครที่กระทำความผิดบ้าง แต่ตอนนี้ทุกคนนะครับยังเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วก็เอาเรียกเข้ามาให้ข้อมูลหลักฐานเท่านั้นก็ต้องรอดูนะครับ แล้วมีความเคลื่อนไหวยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตและอัปเดตทุกครั้งนะครับที่มีการเคลื่อนไหวให้ทุกคนได้ทราบครับ